วันนี้ จะพามาดู วิธีการทำ เชื้อ เชื้อเห็ดโคน จาก วัตถุดิบที่ บางที คนที่เคยทำอาจจะไม่ไม่เคยเห็นตัวนี้แต่อันนี้คือประสบการณ์ของผม ซึ่งผม คิดว่ามันมัน มันน่าดู จากทฤษฎีที่เราเรา เราดูจากอาจารย์ อาจารย์ลุงหนวดบ้านป่าอาวหรือว่าคลิปอื่นๆที่ที่เคยศึกษา การทำเชื้อจาวปลวกแห้ง โดยอาศัย ไม่ว่าจะเป็นข้าว หรือว่า ลำอ่อน แต่อันเนี้ย ของผม ใช้ วัตถุดิบที่ เรียกว่า มัน มันหาวัตถุดิบในขณะนั้นไม่ได้นะครับ ความหมายก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ย วัตถุดิบก็คือ อาหารไก่ หัวอาหารไก่ ดูเชื้อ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 ที่มันเดินเดินขาวมากเลย อาหารไก่ก็คืออาหารอาหารไก่ไก่รวมนะครับไก่โดยทั่วไปเพราะว่าตรงนี้เรามีอาหารไก่ อยู่ในอยู่ในอยู่ในบ้านเราอยู่แล้ว ลำอ่อนหาไม่ได้ แต่ผมใช้หัวอาหารไก่เนี่ย เพราะว่าหัวอาหารไก่โดยโดยทั่วไปวัตถุดิบตัวนี้เขาจะมีลำเป็นองค์ประกอบ ในการผลิต ของโรงงานเขาอยู่แล้วและก็ผ่านการฆ่าเชื้อ ผมคิดว่าหน้ามันน่าจะทำได้ก็เลยเอามาทำดู ปรากฏว่ามันเชื้อมันก็เดินเดินดีมากเลยเดินขาวจั๊วะเลย อันนี้อันนี้อันนี้ต้องไปทำเป็น เป็นเชื้อแห้งแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือตามขั้นตอน แต่ผมจะบอกว่าแนะนำว่าถ้าใครไม่มีลำอ่อนหาลำอ่อนไม่ได้ก็ เอา หัวอาหารไก่ นะครับ ทำได้ยืนยันว่าทำได้เลยเนี่ยเชื้อเนี่ย แจ่มมากเลย โอเค ลองไปทำดูนะครับ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์มา อันนี้จะไปต่อยอดเป็นเป็นเป็นอาหารแห้ง ซึ่งจะเอาไปให้ปลวก เขาได้ เขาได้มีอาหารแล้วก็ รออีกปีหนึ่ง ซึ่งเราต้อง รอรออีกว่าเขาเขาจะเกิดมาเป็นดอกเห็ดไหม ครับคลิปนี้ก็ยังไงก็กดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ